เอาละครับท่านผู้ชมครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมเซนจิซีเนะครับ วันนี้เรามาอัดเกมที่ชื่อว่า End the jojo Game อีกแล้วนะครับ เกมนี้เกมเดิมฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้เอ่อคลิปนี้นะครับเอ่อไม่ใช่สิ เราก็คือจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่ผม เอ่อสอนสุ่มของนะครับ ของมันก็มาใหม่อีกอีกตารางหนึ่งนะครับ จริงๆมันจะมีแบบตารางไอมันจะมีแบบอันเดียวใช่ไหมที่เราสุ่มอะแต่ว่ามันเพิ่มมาแล้วนะครับ นี่นะครับ star แล้วก็กาชานะครับ นี่ทุกคน มีของใหม่นะครับ โอเคครับ ใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อ เอ่อของที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็คือคลิปที่แล้วเนี่ยก็มีคนคอมเมนต์ว่าเอ่อสอนเอ่อทำเสียงจากเสียงของ The World ปกติเนี่ยเอ่อปกติอ่ะอ่ามันจะมีมันจะมีเสียงของมันใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาทำให้มันเป็นเสียงแบบเสียงในเกมกันฮะโดยการเอ่อเราต้องไปสุ่มไอ้นี่ก่อนนะฮะ เนี่ยครับอ่าอันนี้ถ้าเกิดมันมีของ Star Platinum แล้วนะ มันก็จะขึ้นว่าอ่ามันก็จะวงเล็บ The World นะครับ Star Platinum ก็จะเป็นวงเล็บ Star Platinum สามนะครับ ส่วนสุ่มได้แล้วใช่ไหมเราก็จะ เอ่อใส่เหมือนพวกของนะครับ อ่ามันก็จะอยู่ตรง นี้นะครับ Star Platinum ผมใส่ไปแล้วนะนี่เดี๋ยว ต้องใส่ stand นะ โอเค เรียบร้อยฮะ ทีนี้เสียงก็จะเปลี่ยนไปครับเพราะว่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับส่วนสำหรับ star นะครับใครอยากสุ่มอันบนก็ได้อันล่างก็ได้ แต่ถ้าอยากถ้าอยากได้เสียงแบบอ่าผมมาใส่นะก็จะเป็นอันสองอันนี้ อ่าสองอันนี้นะครับ อันของฮายาโตะนี่นี่นะครับ อันนี้เป็น skin อ่าอันนี้เป็นเอฟเฟกต์อนุบิสนะครับ อันที่มันจะมีอนุบิสแบบแลบๆโผล่มาข้างหลังผมนะ หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเอ่อนี่ฮะนี่เห็นไหมอนุบิสแลบๆโผล่มาข้างหลังผมครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อคลิปในวันนี้นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นคลิปที่เอ่อมีคนถามมานะครับ ผมก็เลยเอ่อมาทำคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่าเผื่อคนอื่นอยากรู้ด้วยว่าเอ่อคุณตัวน้อยไม่เห็นใช้นะครับ เพราะว่าสองตัวนี้ไม่รู้ ครับ แล้วก็ดาวข้างหลังก็สุ่มเหมือนกันนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับ เอ่อวันนี้เอ่อไปแล้วครับ บ๊ายบาย
思い出このでこと叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願いなんてもうすぐもっともっと呼ぶから。